สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับการต่อนกอีกเช่นเคยนะครับ มาพบกับป๋าลานะครับ ป๋าลาครับเทพบุตรสามขาแล้วก็ ลุงแดงนะครับที่มา ด้วยกันนะครับสามเซียนนะครับ วันนี้ ป๋าลาจัดไปแล้วครับหนึ่ง นะครับในถุงนะครับถุงแดง จัดมาเพื่อ ส่งความสุขให้ FC นะครับ ของผมติดแล้วครับ ไม่ได้เอาเข้าพะเนียดให้ดูนะครับ วันนี้คือเอาขึ้นไปแล้วติดแล้วครับ เดี๋ยวผมตามผมมา เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ
ได้
อ่ะมาครับ
ตามไป
เนี่ยครับขนาดติดแล้วยังเรียกอยู่เลยครับเนี่ย ครับไอเชือกพะเนียดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผมกลัวนกจะหลุดเนี่ยครับ เห็นดิ้นวับวับวับเลยเมื่อกี้เนี่ยครับ มาครับชมตามมา เห็นดิ้น แล้วน่าจะใช่แล้วล่ะครับ ตาไม่ค่อยดี อยู่ไกลนะครับ น่าจะใช่อยู่หรอกครับ ขนาดติดแล้วยังเรียกอยู่เลยครับ ยังเรียกยังตีอยู่เลยครับ ครับ ตามมาตามมา ติดจริงๆครับ กลัวแต่นั่นขาดครับ กลัวแต่เชือกจะขาด ไอ้นั่นไม่ค่อยดี นะครับ ดูครับ ลงมานะครับ นะครับ ดูครับ มัน วนเวียนแต่มื้อเช้านี่ครับ <laughs> ไม่ใช่มื้อเช้านี่สักพักนะครับ ต้องค่อยๆเบาๆนะครับ กลัว นกบาดเจ็บ นะครับ ดูสักหน่อยครับ ว่า หน้าตานกเป็นยังไง ครับ โอ้เป็นลูกนกครับกำลังวัยรุ่นเลยครับ เนี่ยครับขนคอกำลังขึ้นครับ ลูกนกครับ สวยครับ ตัวผู้ครับ ตัวผู้ ลูกนกปากสวยครับ ปากเล็กเดียวดีครับ ครับเอา เดี๋ยวผมจะขึ้นอีกสักรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวคอยชมอีกรอบหนึ่งว่าจะเป็นยังไง ครับ รอแป๊บนึงครับ ไม้ที่สองนะครับ ไม้ที่สองขึ้นตรงนี้ครับ รอดูสักครู่ครับ เดี๋ยวจะได้ไม่ได้ก็ว่ากันอีกทีหลังครับ นี่ครับ นกครับ นก ลูกนกครับ คอยังกำลังลายจะขึ้นครับ ครับแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวก็ว่ากันใหม่ครับอีก นี่ครับตัวที่สองครับ เจเลยตัวที่สองหลังขนหลุดเลยครับอยู่ไกล กว่าจะมาถึงครับดิ้นมากครับ นี่นกต่อครับ เจ้าเสียงใหญ่นะครับหน้าตาแหกเลยโดนนั่นครับ ครับจัดไปตัวที่สองนะครับของตัวนี้นะครับ เจ้าอะไรนะเสียงใหญ่ นะ
สองกุกใหญ่
สองกุกเสียงใหญ่ครับตัวนี้สองกุกเต็มหรือสองกุกห้อย
สองกุกห้อย
สองกุกห้อยครับเสียงใหญ่ครับ จัดไปสองตัวนะครับวันนี้ ไม้ที่สองได้อีกตัวหนึ่ง ไม้แรกก็อีกตัวหนึ่งครับ วันนี้หมานครับรู้สึกว่าจะหมานมากนะครับ ทุ่ง นกลงมากิน ข้าวนะครับ นกมากินในถั่วนี่ครับถั่วข้าวเกี่ยวใหม่ๆครับถั่วหล่นถั่วเลื่อนะครับ
ขาดหลังไม่หมด
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็คืน ครับ สำหรับนกนะครับ ที่ได้มา ถ้า FC ที่ดูนะครับไม่ได้เป็นการ ทรมานสัตว์นะครับเป็นการเกมกีฬาแค่นั้นนะครับถ้าตัวไหน พวกเรา FC เพื่อนนกต่างๆ ถ้าไม่ชอบถ้าเสียงไม่ดีไปฟังแล้วเสียงไม่ดีก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับไม่ใช่ว่าจะเอามาฆ่ามาแกงนะครับ เรารักนก ไม่ใช่ว่าเราจะมาฆ่านะครับต่อได้ไม่ใช่เอามาฆ่ามากินนะครับพวกผม คือคนอื่นเขายิงเขาฆ่าก็ เป็นวิถีชีวิตของเขาไม่ใช่ว่าจะ พวกผมนี่ไม่ฆ่านะครับ เป็นครับ คือวิถีชีวิตของชาวบ้านของคน ภาคเหนือภาคอีสานนะครับถ้าใคร เห็นแล้วว่าเป็นการทรมานสัตว์ไม่ใช่เลยนะครับเพราะว่าพวกเราเลี้ยงครับเลี้ยงดูอย่างดี เลี้ยงไว้ต่อเป็นเพื่อเกมกีฬาเพื่อความสนุกสนานเท่านั้น ไม่ใช่ว่าจะเอามาฆ่ามาแกงนะครับพวกที่ฆ่าเขาก็ฆ่าไปเพราะว่าเป็นชีวิตประจำวันของเขา เขาจะเอา เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเขา เลี้ยงชีวิตเขาประจำวันเขาไม่มีเงินดงเงินเดือนนะครับ อยู่บ้านธรรมดาหน้าแล้งก็ออกหา ล่าสัตว์เพื่อกินเท่านั้นครับไม่ได้ไปขายนะครับ บรรเทาชีวิตประจำวันเขาเท่านั้น ต้องขออภัยนะครับFC ที่ ดูแล้วนะครับแต่เราไม่ได้ฆ่าจริงๆครับ เราเลี้ยงอันนี้เป็นการเลี้ยงนกเขานะครับเป็นมาแต่โบราณโบราณปู่ย่าตายายเขาเลี้ยงมาอย่างนี้ครับ แต่นกเขาก็เยอะนะครับไม่ใช่ว่า จะสูญพันธุ์นะครับ เยอะแยะมาก นะครับตามทุ่งนานี่หลายพันเลยเนี่ยครับไอ้รอบไปเนี่ยหลายพันตัวเลยเนี่ยครับ มันหลายหมื่นไร่หลายพันไร่นะครับ นกแต่ละตัวนกแต่ละ หลายสายพันธุ์นะครับ เยอะนะครับ แถวเขต จังหวัดบ้านผมนี่ครับ เป็นนกที่ ไม่เขาเลี้ยงตามธรรมชาตินะครับเนี่ยเขาหากินตาม ไอ้นั่นนะครับ ตามเม็ดถั่วที่เขาเดื้อนะครับนี่ครับเม็ดถั่วเขียวครับ เนี่ยอย่างนี้ครับ เวลาโดนแดดโดนฝนแล้วมันจะแตกออกมาเขาจะหากินนะครับอุดมสมบูรณ์มากนะครับ หากิน ก็ เป็นวิถีชีวิตของนกไปนะครับเราก็ต่อไป ถ้าตัวไหนเสียงเอาไปฟังสักเดือนสองเดือนตัวไหนได้ยินเสียงดีๆเราก็เก็บไว้เป็นนกต่อนะครับเป็นนกต่อเพื่อจะมาสนุกเหมือนเดิมนะครับไม่ได้ฆ่าได้แกล้งอะไรเลย เป็นความสุขนะครับเป็นความสุขส่วนบุคคล คนชอบนะครับก็ต้อง ทำไปไม่ชอบผมไม่ตากแดดแบบนี้หรอกครับ ถ้าผมไม่ชอบ ผิวผมเสียหมดเนี่ยผิวอ่อนๆเสียหมดเลยเนี่ย ไม่ใช่ว่า ผมจะอยากมาตากแดดหรอกครับ ผมก็ต้อง รักษา ผิวผมบ้างนะครับ เอาแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวเล่าไปเดี๋ยวเขาจะเบื่อนะครับ เหนื่อยนะครับมาในเดินเนี่ยผมไม่ได้วิ่งหรอกวันนี้ครับ ผมเหนื่อยผมเดินมาแล้วก็ มาถ่ายคลิปตอนได้นกครับให้ดูแต่ว่ากล้องผมไม่ค่อยซูมไกลไม่ได้นะครับ ก็ต้องขออภัย FC ด้วยนะครับ ถ้าเดี๋ยว ให้มีตังกับเขาก่อนเดี๋ยวนี้ตังไม่ค่อยมีนะครับ มีน้อยถ้ามีตังจะซื้อกล้อง ซูมไกลๆให้ FC ได้เห็นตอนที่มันเข้ามันคูนะครับ เข้าใจนะครับผมเข้าใจว่า FC ต้องการ จะเห็น ตอนเข้าตอนคูตัวนั้นคารมยังไงตัวนี้ ลีลาแบบไหนนะครับ ผมเข้าใจผมเคยนั่นเหมือนกันครับ ผมเคย ต้องการแบบนี้เหมือนกันแต่ผมมาอยู่ในธรรมชาติจริงๆผมก็ เข้าใจครับทีเนี้ยเห็นอยากจะให้ FC ได้เห็นด้วย แต่ปัจจัยนี่สิ น้อยครับ ตอนนี้นะครับอยู่โน่นครับพุ่มไม้โน่นครับกำลังเข้ากันแล้วครับคูกันสนั่นหวั่นไหว นะครับ หลายตัว นะครับมา3ต่อครับวันนี้ครับ คูกันอยู่โน่นครับ ตอนนี้เทพบุตรสามขาของเรากำลังจะเดินทางไปดูอีกน่าจะติดแล้วครับผมว่า เสียงเงียบไปแล้วครับ ยังไงผมจะเล่าให้ฟังครับถ้าติดยังไงตอนนี้เอา หยุดไว้ก่อนครับ ทำแล้วที่ไป เอานกนะครับเอาไปเอาตัวนึงอยู่พูน ต้น สะเดาครับ ไม้ที่สองก็ขันดีอยู่ ขันดีครับมื้อนี้นกนี่นกที่ให้ขันดีก็ต้องมีอาหารที่สมบูรณ์นะครับ อาหารสมบูรณ์น้ำท่าสมบูรณ์ พยายาม จับออกง่ายที่บ่อยๆนะครับสำหรับ FC ครับ FC ใหม่ครับ ง่ายค้อน เปลี่ยนกง เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาครับ คุณครับ นกก็ขันดีครับมื้อนี้ ถือใจครับได้ตัวหนึงมื้อนี้ครับตัวนี้ อยู่กก สะเดาครับมีนกร่วมอยู่แต่ว่า มันค่ำแล้วครับ นกกระขันอยู่บ่เศร้า ก็ นั่นแล้วเมื่อนี้เสียวลง มื้อนี้เขาท่าอยู่มื้อนี้พะเนียดในโม่ใหม่ครับพะเนียดเก่าน่ะโม่ใหม่ ส่งเขาท่าตัวเราขึ้น นะครับ เอาขึ้นหอยเลยมื้อนี้พะเนียดชั้นเดียวครับ ครับพะเนียดอาจารย์ตันครับไปไว้ต้นพุ่นอันนึงอยู่บ้านครับบ่กล้าเอามาอยากอายอีกอยากบ่อันอยากนั่นเสียดายเสียดาย เสียดายอาจารย์ เอาไว้โชว์อยู่บ้านครับ อันนี้ มาเอานกลงแล้วครับ โอ้อยากดิ้นแน่ครับเพิ่นนี่ ดิ้นแต่ขันดีขนาดมัดมือมีคนอยากได้เลยมือนี่ อาจารย์ล่าอยากได้เลย เพิ่นเนี่ย อาจารย์ล่าถามเปลี่ยนเลย <laughs> ครับนี่แหละครับ อาหารดีได้กินดีอยู่ดีก็คือ นก ขันดีท่านแหละครับ มาเอาตัวที่สองครับ เจ้าปลาขอครับ ขันดีครับครับมือนี้ แต่ว่าบ่ประสบผลสำเร็จครับขนาดนกเก๋าแล้วนะครับ อันนี้พี่น้อง FC ก็คงจะเข้าใจนะครับว่า นกเก๋าแล้ว บ่แม่นว่าสิได้นกตลอดครับบางที่พอสบกับจังหวะ บางที่นกป่าบ่เก่ง ก็บ่กล้าเข้าสู่นกเข้าครับสู่ก็บ่ได้อยู่โดนมันก็หนี ครับต้องหานกเก่งๆเก่าๆคือกันครับ นี่แหละครับนกขันดีทุกตัวครับมื้อนี้มาครับ คือการเลี้ยงดูนะครับคือไก่ตีละ คันน้ำเลี้ยงดีก็สู่ดีสู่เก่งครับ นกก็คือกันน้ำเลี้ยงดี เลี้ยงดีอาหารดีกาดแดดได้นะครับ กาดแดดได้ แล้วก็ อาหารดีกาดน้ำให้ยามมื้อเช้า แล้วนกเข้ากับคุณน้ำครับ ไฟลงมาเด้อ ครับ นี่ครับผมแขวนในต้น มะกอกครับโอ้ดินครับดิน ดินแน่ดินแน่บ่เป็นหยังลูกบ่เป็นหยัง เขาใกล้อยากดิ้น ครับเจะไปใส่เจะไปใส่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตอนนี้ลงมานะครับ ลงมาแล้ว เจ้าปากงอนะครับ ตัวนี้อายุ3 ปีครับมีเจ้าของนะครับอาจารย์ตัน ตั้งจอง โอ้ดินแน่ไป ผมหัวกระไดมากครับไม่หยังดอก เพิ่งจะได้มา กี่วันนี่วะ3 มื้อนี่ละ3 มื้อนี่แหละครับมันเพราะท่านในเข้าหน้าเข้าตาผม แต่ลงมาใกล้แล้วก็บ่เป็นหยังเห็นปะ เยี่ยมเลยนี่ครับเอาสำหรับวันนี้ก็ เอาแค่นี้ก่อนครับ นี่สาระดีๆเดี๋ยวผมหามา เบ้าสู้ฟังไหมครับโอเคครับสวัสดีครับ